จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็8เซนติเมตรนะคะ ดินตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแห้งนะคะเนี่ยค่ะ ดินอุ้มน้ำสักนิดนึงนะคะ รากค่อนข้างจะยาวเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดมาเปิดคลิปในห้องเพาะผักของนิดนะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้นิดจะมาแยกต้นกล้าพริกให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ามี FC พี่ๆน้องๆหลายคนที่อยู่ที่สวิตนะคะ ถามนิดกันเข้ามาว่านิดใช้ดินแบบไหนในการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ แยกแบบไหนแยกต้นกล้าพริกมะเขือแบบไหนแยกตอนไหน กระถางซื้อที่ไหนดินอะไรนะคะ เดี๋ยวนิดจะมาทำให้ดูในวันนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเมล็ดพันธุ์นะคะ ปีนี้นิดใช้ของศรแดงนะคะ ทุกคนยี่ห้อนี้นะคะ Super Hot นะคะ ในหนึ่งซองจะมีทั้งหมด 150 เม็ดนะคะนิดปีนี้ก็เพาะสองซองนะคะ งอกดีมากเลยค่ะทุกคน ปีนี้เราน่าจะได้มีต้นพริกประมาณ 300 ต้นนะคะ ก็ปีที่แล้วนิดไม่ประสบผลสำเร็จกับพริกแล้วก็มะเขือนะคะ ไม่ได้กินเลยปีที่แล้ว ปีนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้กินพริกกับมะเขือนะคะ ก็ขั้นตอนอย่างที่นิดเล่าให้ฟังนะคะการเพาะเมล็ดพันธุ์นิดจะเอาไปเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปแช่น้ำ1วัน1คืนนะคะ ในน้ำอุ่นๆเนาะเสร็จแล้วก็จะห่อในกระดาษทิชชู่นะคะบ่มไว้ในกล่องหรือว่าขวดก็ได้นะคะ ที่มันควบแน่นนะคะ ก็คือปิดฝาให้แน่นนะคะ ประมาณ 2-3 วันเริ่มจะมี รากงอกออกมานิดนึงนะคะ นิดก็จะเอามาหว่าน ใน ถาดเพาะแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ แดดมันส่องนิดนึงเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเอามาหว่านในถาดเพาะแบบนี้นะคะ พอหว่านในถาดเพาะแบบนี้ก็น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ที่นิดรอมาก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ ต้นประมาณนี้ก็สามารถแยกได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ทุกคนมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่คือต้นกล้าพริกขี้หนูนะคะ ที่นิดเพาะมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะกำลังที่จะมีใบเลี้ยง2ใบนะคะ ใบจริงก็เริ่มจะขึ้นมานิดหน่อยนะคะสำหรับตัวนิดเองนะคะ นิดจะแยกประมาณนี้ค่ะ แยกต้นกล้าประมาณนี้เนาะถ้าเรารอให้ต้นใหญ่มากกว่านี้นะคะเขาก็จะมีรากเยอะแล้วทีนี้พอมีรากเยอะนะคะ ก็จะฟื้นตัวยากติดรากยากนะคะ นิดว่าขนาดนี้กำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันนะคะ แล้วก็มีพี่ๆถามกันเข้ามานะคะ ว่านิดใช้ดินตัวไหนในการเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะการเพาะเมล็ดพันธุ์ให้ดีที่สุดก็จะเป็นพวกดินปลูกที่เราเอามาผสมกับกากมะพร้าวนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่อนข้างจะหากากมะพร้าวยากไม่เหมือนเมืองไทยเราเนาะนิดก็ค้นหาหลายยี่ห้อนะคะ ก็จะพบว่ามียี่ห้อหนึ่งที่มีกากมะพร้าวเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อนี้นั่นเองค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านบัวแวร์นะคะ ที่จะมีแทบทุกเมืองเลยนะคะ เป็นร้านต้นไม้ดอกไม้อุปกรณ์การเกษตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 12 ฟรังนะคะสำหรับ 70 ลิตรเนาะก็ถุงใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ ไม่เยอะค่อนข้างจะเบานะคะ เพราะว่าส่วนผสมจะมีพวกกากมะพร้าวซะส่วนมากนะคะ นิดก็สามารถยกเองได้สบาย เพราะว่าไม่หนักนะคะ แต่คุ้มค่าค่ะสำหรับ 12 ฟรังที่เราซื้อมาเนาะ ก็นี่นะคะ ดินยี่ห้อนี้นะคะ ค่อนข้างจะนิ่มแล้วก็บางเบานะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้ไม่จำเป็นต้องผสมกากมะพร้าวเพิ่มเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย ดินตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแห้งนะคะ เนี่ยค่ะกำก็ จะแตกอยู่นะคะ นิดก็จะกรอกเลยนะคะ กรอกใส่กระถางเล็กแบบนี้นะคะ กรอกใส่กระถางเล็กเตรียมเพาะกล้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นิดก็จะรดน้ำนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนนิดกรอกดินไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ นิดก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะ <laughs> ป๊าป๊าเปิดไฟให้นิด นี่นะคะ ก็จะรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็รอให้ ดินอุ้มน้ำสักนิดนึงนะคะ เราก็มาแยกต้นกล้ากันค่ะ รดให้ชุ่มนิดนึงนะคะ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีพื้นที่เยอะนะคะ นี่ก็จะผสมดินข้างนอกแล้วก็รดข้างนอกแล้วค่อยกรอกลง ในกระถางแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้วยว่าเราไม่มีพื้นที่เนาะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ นี่ทำในบ้านพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ต้องเป็นวิธีนี้นะคะ เนี่ยค่ะรดเรียบร้อยนี่ก็จะรอสักครู่หนึ่งให้น้ำซึมเข้าไปในดิน ให้ดินอุ้มน้ำสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ดินของเราก็ได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือต้นกล้าพริกที่เราจะแยกแล้วก็เนี่ยค่ะ ไม้หรือว่าตะเกียบก็ได้นะคะดินหาไม้ไม่ได้ก็ใช้ตะเกียบเนาะ ขั้นตอนนะคะ เราก็จะเลือกต้นกล้าที่ สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะหันมาให้ดูใกล้ๆเนาะเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เลือกต้นกล้าขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รากก็เริ่มจะมีเยอะแล้วขนาดนี้พอดีนะคะ นิดว่าเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ รากค่อนข้างจะยาวเลยค่ะ ขนาดนี้ก็แยกได้เลยนะคะ พันธุ์นี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าดกมากเลยเนาะ ปีที่แล้วนะคะ นิดปลูกพริกขี้หนูสวนทุกคน แล้วทีนี้ งามใบมากเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยมีพริกให้เก็บเลยค่ะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้ปลูกพริกขี้หนูสวนนะคะ ปลูกแค่พริก ขี้หนูธรรมดาเนาะ ปีนี้นิดเพาะเมล็ดพันธุ์เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยใจหวังว่าเราอาจจะหาพื้นที่ได้เพิ่มในอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะคะ ถ้าเผื่อเราหาโชคดีเนาะหาพื้นที่ได้เพิ่มนะคะ เราก็จะมีต้นกล้าพร้อมปลูกเลยเนาะ ถ้าสมมติหาไม่ได้ก็ แบ่งขายให้พี่ๆน้องๆคนไทยแจกกันไปบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะนี่ก็จะเจาะรูนิดนึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดันลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ง่ายมาก หรือบางคนจะลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเจาะรูก่อนเลยก็ได้ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดินนิ่มมากเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นิดก็แยกต้นพริกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะคะนิดก็ยังเหลือไว้แซมเผื่อว่ามีต้นไหนตายนะคะ แล้วก็อาจจะแยกเพิ่มในวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้มืดค่ำแล้วนะคะ เพราะว่านิดหยุดไปทำกับข้าวให้น้องปั้นตอนเย็นเนาะก็เลยเสร็จซะมืดเลยนะคะ เนี่ยค่ะนิดใส่2ต้นเนาะ ข้างล่างมีน้ำนะคะนิดให้เขาดูดน้ำซึมน้ำเข้าไปใน ดินให้เขาอิ่มน้ำเนาะเสร็จแล้วนิดถึงจะ ย้ายขึ้นมาไว้บนชั้นนะคะ จะได้มีไฟส่องเนาะเพราะว่าแดดไม่เพียงพอแสงสว่างไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะ แล้วก็มาดูใกล้ๆค่ะ แล้วก็มีคนถามเรื่องกระถางนะคะ ว่านิดใช้กระถางขนาดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยนะคะ กระถางก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แต่นิดไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะคะ นิดลืมแล้วแต่ว่านิดวัดนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็8เซนติเมตรนะคะเนี่ยค่ะ8เซนติเมตรเท่ากันนะคะ ก็คือ8คูณ8เซนติเมตรนะคะ ถ้าใครจะสั่งซื้อเนาะขนาดพอดีค่ะ แล้วก็พลาสติกก็แข็งแรงดีมากเลยนะคะ นิดสั่งซื้อที่เว็บไซต์ Amazon นะคะ ทุกคน ลองไปสั่งซื้อกันได้นะคะ มีทุกขนาดเลยค่ะ ถ้าเรา อยากเอามาเพาะเมล็ดพันธุ์หรือว่าเป็นกระถางปลูกก็มีนะคะ ก็ลองสั่งมา ใช้กันดูค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็คงจะเป็นการแยกต้นพริกสั้นๆนะคะ เป็นคลิปเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่นี่จะเอามาแชร์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะไปแล้วค่ะ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย